พระปรีชาสามารถในการเจริญพระราชไมตรีกับชาติตะวันตก ในปีพุทธศักราช 2367 ซึ่งเป็นปีแรกที่พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวขึ้นครองราชย์ เป็นปีที่อังกฤษเปิดศึกกับพม่าเป็นครั้งแรก และได้สิ้นสุดลงประมาณ2 ปีถัดมาในปีพุทธศักราช 2369 โดยพม่าเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ สงครามครั้งนี้เป็นประหนึ่งดั่งกระจกใบใหญ่ ถึงแสนยานุภาพ ศักยภาพทางการเมืองและเศรษฐกิจของชาติมหาอำนาจตะวันตกที่กำลังรุกประชิดเขตแดนพระราชอาณาจักรแล้ว ด้วยเหตุนี้เมื่อทูตอังกฤษ ร้อยเอกเฮนรี่เบอร์นีเข้ามาเจรจากับสยาม ขอทำสัญญาทางสัมพันธไมตรีกับสยาม ซึ่งได้ใช้เวลาถึง5 เดือน ในที่สุดก็ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตกลงทำสนธิสัญญาทางพระราชไมตรีและการค้า เมื่อวันที่ 20 มิถุนายน พุทธศักราช 2369 นับเป็นสนธิสัญญาทางพระราชไมตรีและการค้าฉบับแรกที่สยามทำกับชาติตะวันตกในสมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์ สนธิสัญญาทางพระราชไมตรีและการค้า หรือที่รู้จักกันว่าสนธิสัญญาเบอร์นีนี้ ประเด็นหลักที่สยามเป็นฝ่ายได้เปรียบ คือการที่อังกฤษแสดงความเคารพต่ออธิปไตยของสยาม เหนือเมืองไซบุรี กลันตัน และตรังกานู ส่วนในด้านการค้า สยามต้องยกเลิกการผูกขาดการค้า โดยพระคลังสินค้า พ่อค้าอังกฤษสามารถทำการค้าขายได้โดยเสรีและเสียภาษีปากเรือและอากรต่างๆตามระบบ อีก6 ปีต่อมาในพุทธศักราช 2375 สหรัฐอเมริกาส่งคณะทูตนำโดยนายเอ็ดมันด์โรเบิร์ตเข้ามาเจรจาทำสนธิสัญญาทางพระราชไมตรีและการค้ากับฝ่ายสยาม ยาที่ลงในวันที่ 20 มีนาคม พุทธศักราช 2375 จึงนับเป็นสนธิสัญญาฉบับแรกที่สยามทำกับสหรัฐอเมริกา ในเวลาเดียวกัน สยามก็เป็นประเทศแรกในกลุ่มประเทศตะวันออกที่สหรัฐอเมริกาทำสนธิสัญญาด้วย โดยข้อตกลงทางการเมืองและการค้าของสนธิสัญญาฉบับนี้ ทางฝ่ายสยามได้ยึดเนื้อหาสาระของสัญญาเบอร์นีเป็นสำคัญ ในเดือนเมษายน พุทธศักราช 2375 ประธานาธิบดีแอนดรูว์ แจ็กสันของสหรัฐอเมริกา ให้นายเอ็ดมันด์โรเบิร์ต เอกอัครราชทูตนำของขวัญชิ้นสำคัญมาทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นพระแสงดาบฝักทอง จำหลักลายทอง ส้นดาบเป็นรูปช้าง กรนดาบเป็นรูปนกอินทรี นกอินทรีคือสัญลักษณ์ของสหรัฐอเมริกา และช้างคือสัญลักษณ์ของสยาม ซึ่งเป็นประจักษ์พยานถึงสัมพันธไมตรีระหว่างสองชาติมาจนถึงทุกวันนี้ ที่สำคัญพระราชวิเทโสบายต่อการดำเนินนโยบายด้านการต่างประเทศ ที่แสดงถึงพระปรีชาญาณอันกว้างไกลได้สะท้อนชัดในพระราชดำรัสความว่า การศึกสงครามข้างยวนข้างพม่า ก็เห็นจะไม่มีแล้ว จะมีอยู่แต่ข้างพวกฝรั่ง ให้ระวังให้ดี อย่าให้เสียทีแก่ชาติเขาได้ การงานสิ่งใดของเขาที่คิดควรจะเรียนเอาไว้ ก็ให้เอาอย่างเขา แต่อย่าให้นับถือเลื่อมใสไปทีเดียว สาระสำคัญแห่งพระบรมราชวินิจฉัยนี้ มิเพียงเป็นจริงในรัชกาลต่อมา แต่หากยังเป็นข้อเตือนใจได้ทุกยุคทุกสมัย ตราบจนปัจจุบัน